เตรียมใจให้พร้อมเถิด มอเตอร์ไซค์สปอร์ตทัวริ่งรุ่นใหม่ล่าสุด จาก Suzuki ที่กำลังจะเขย่าตลาดในปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบหก SV เจ็ด จี เอ็กซ์ นำมา ซึ่งนวัตกรรมล้ำสมัย และฟีเจอร์ครอบคลุมในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายอย่างน่าทึ่งแต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ มันจะเปลี่ยนแปลงวิธีการขับขี่ของคุณอย่างไรกันแน่ มาดูกันดีกว่าดีไซน์ของมันเป็นแบบไหนบ้าง สำหรับรุ่น SV เจ็ด จี เอ็กซ์ นี่คือรถสไตล์สปอร์ตทัวริ่งที่วางตำแหน่ง อยู่ตรงกลางระหว่าง SV หกห้าศูนย์ และ V S T R O M หกห้าศูนย์ โดยออกแบบมาให้ดูเฉียบคม และทันสมัย ท่านั่งหลังตรงมากกว่าที่จะเป็นสปอร์ตบิดๆแต่ยังคงความสบายในการขับขี่ โดยไม่เสียความคล่องตัวไปไหนโดดเด่น ด้วยไฟหน้า Daytime Running Light ที่เหมือนกับดวงตาคู่ที่อยู่เหนือไฟเลดขนาดเล็กกระทัดรัดสร้าง ความรู้สึกสปอร์ตและแข็งแกร่งขึ้นมาทันที และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม ดีไซน์นี้ช่วยให้ผู้ขับขี่หน้าใหม่ สามารถปรับตัวได้ง่ายกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องความสูงหรือท่าทางที่ยากเกินไป เหมือนกับการเปิดประตูสู่โลกของการขับขี่แนวผจญภัยที่ทุกคนเข้าถึงได้ แล้วเครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบหก SV เจ็ด จี เอ็กซ์ ละมันใช้เครื่องอะไร เครื่องยนต์ สอง สูบ V แบบ เก้าสิบ องศาระบายความร้อนด้วยน้ำขนาด หกร้อยสี่สิบห้า ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้มาแล้วใน SV หกห้าศูนย์ และ V S T R O M หกห้าศูนย์ และผ่านการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องกว่า ยี่สิบห้า ปีตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันรับประกันความทนทานที่เชื่อถือได้และโดดเด่น ด้วยขนาดที่เพรียวบางรวมถึงแรงบิดที่คาดเดาและควบคุมได้ง่ายสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยลองนึกภาพแรงบิดที่มั่นคงเหมือนกำลังหมุนของเครื่องยนต์ ที่ช่วยดึงรถออกตัวได้อย่างราบรื่น ไม่มีสะดุดเหมือนการเร่งเครื่องยนต์แบบอื่นๆ ลองดูสเปคโดยละเอียด เครื่องยนต์ สอง สูบ วี ดี โอ เอช ซี หกร้อยสี่สิบห้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลัง เจ็ดสิบสองจุดสี่หนึ่ง แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หกสิบสี่ นิวตันเมตรที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ความจุถัง สิบเจ็ดจุดสี่ ลิตร อัตราการสิ้นเปลือง เคลม ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร และนี่คือจุดที่อาจสร้างความเห็นต่าง แรงม้าที่ เจ็ดสิบสองจุดสี่หนึ่ง อาจดูไม่สูงมากสำหรับบางคนแต่สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือทริปสั้นๆ มันเพียงพอ และประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องยนต์ใหญ่ๆ คุณคิดว่าการแลกกำลังสูง เพื่อความประหยัดนั้นคุ้มค่าหรือไม่ ส่วนช่วงล่างและมิติตัวรถเป็นอย่างไร เฟรมเป็น trellis frame หรือเฟรมถักจากเหล็กกล้าช่วยให้โครงสร้างแข็งแรงและน้ำหนักพอเหมาะ ขนาดกว้าง x ยาว x สูง เก้าร้อยสิบ x สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ x หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ระยะจากตัวรถถึงพื้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงเบาะ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักพร้อมขี่ สองร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม ระบบเบรกดิสหน้าคู่ สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เบรกโทคิโกสีพอต ดิสหลังเดี่ยว สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เบรกนิซิน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าโช้คเทเลสโคปิก สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้านหลังโช้คเดี่ยวปรับ preload ได้ เจ็ด ระดับ ล้อล้ออลูมิเนียมแบบ สิบ ก้านไม่ใช้ยางใน ขนาดล้อและยางหน้า หนึ่งสองศูนย์ เจ็ดสิบ ซี โอ สิบเจ็ด เอ็ม สี่ ห้าสิบแปด ดับเบิลยู หลัง หนึ่งหกศูนย์ หกสิบ ซี โอ สิบเจ็ด เอ็ม สี่ หกสิบเก้า ดับเบิลยู ระบบเบรกและกันสะเทือนนี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้รถมีความปลอดภัย และเสถียรสำหรับมือใหม่ ลองคิดถึงระบบเบรกหน้าที่แรงและแม่นยำเหมือนกับเบรกของรถยนต์ที่ช่วยหยุดรถได้ทันทีในสถานการณ์ฉุกเฉิน และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ การปรับโช้คหลังได้ เจ็ด ระดับช่วยให้คุณปรับแต่งได้ตามสไตล์การขับขี่หรือน้ำหนักตัวเหมือนการมีเพื่อนร่วมทางที่คอยปรับตัวตามความต้องการของคุณ เทคโนโลยีและฟีเจอร์เด่นใหม่ที่มาพร้อมกับ สองพันยี่สิบหก เอส วี เจ็ด จี เอ็กซ์ ในด้านเทคโนโลยี ระบบคันเร่งไฟฟ้าช่วยให้การควบคุม เร่งเครื่องยนต์สะดวกและแม่นยำ โหมดการขับขี่ช่วยให้ปรับแต่งรถตามสภาพถนนเช่นโหมดสปอร์ตหรือทัวริง ระบบ Traction Control สาม โหมดเปิดปิดได้ป้องกันล้อหมุนฟรีบนพื้นลื่น สำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกภาพระบบนี้เป็นเพื่อนที่คอยดึงคุณไม่ให้ลื่นไถลเหมือนระบบป้องกันในรถยนต์ ระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทางช่วยเปลี่ยนเกียร์ได้แบบไม่ต้องดึงคลัตช์ ระบบ Easy Start ช่วยสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ง่าย ระบบ Low อาร์ พี เอ็ม Assist ช่วยเลี้ยงรอบเครื่องยนต์ในรอบเดินเบาทำให้ออกตัวได้ง่าย และป้องกันรถดับ และฟีเจอร์เด่น หน้าจอสี ที เอฟ ที่ สี่จุดสอง นิ้วแสดงข้อมูลชัดเจนและใช้งานง่าย ระบบ Suzuki Ride Connect เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ช่วยนำทางหรือฟังเพลงระหว่างขับขี่ ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี สี่ สำหรับชาร์จอุปกรณ์ได้สะดวก แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียง ในยุคที่เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนผูกพันกับทุกอย่างคุณคิดว่า Suzuki เพิ่มฟีเจอร์เชื่อมต่อเพียงพอหรือควรเพิ่มอินเทอร์เน็ต เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์แบบออนไลน์เหมือนรถยนต์สมัยใหม่ มันอาจเป็นจุดขายที่โดดเด่น หรือแค่ตามกระแส คันนี้เหมาะกับใครบ้าง สำหรับ เอส วี เจ็ด จี เอ็กซ์ นี่เหมาะกับผู้ขับขี่สายทริปที่ต้องการรถขนาดกลางไม่เล็ก จนเกินไปไม่ใหญ่ จนล้นมือจุดเด่นคือตัวรถไม่สูงมาก และมีรูปร่างเพรียวจากเครื่องยนต์สูบวีทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง หรือเส้นทางภูเขา ไม่ใช่แค่สำหรับทริปยาวๆ แต่ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายๆ เหมือนเพื่อนที่พร้อมออกเดินทางหรือวิ่งงานได้ทุกที่ ราคาเท่าไหร่และขายเมื่อไหร่ แม้จะเปิดตัวแล้ว แต่ยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการคาดว่าจะส่งมอบในฤดูร้อนของยุโรปราวเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป และบ้านเราน่าจะตามมาหลังจากนั้นอีกเล็กน้อย ส่วนราคาคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่เกิน สี่แสน บาทต้นๆ ซึ่งสำหรับราคานี้คุณจะได้รถที่มีฟีเจอร์ครบครัน แต่ที่นี่คือประเด็นที่หลายคนอาจเถียง ในตลาดที่คู่แข่งมีราคาใกล้เคียงคุณคิดว่าความคุ้มค่าของ เอส วี เจ็ด จี เอ็กซ์ อยู่ที่ฟีเจอร์หรือดีไซน์ มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าหรือแค่การตามตลาด คู่แข่งที่ใกล้เคียงกับ เอส วี เจ็ด จี เอ็กซ์ ฝั่งตะวันออก Kawasaki Versys หกร้อยห้าสิบ Triumph Tiger Sport หกร้อยหกสิบ Yamaha Tracer เจ็ด จี ที และแน่นอนว่าคู่แข่งเหล่านี้มีจุดแข็งเฉพาะตัวแต่ เอส วี เจ็ด จี เอ็กซ์ อาจท้าทาย ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวคุณคิดว่ามันจะครองตลาดหรือต้องปรับตัวอีก อ่านทดสอบรีวิวรุ่นอื่นๆ คลิกที่นี่ https colon slash slash www motocrossmac co th main e ศูนย์ b แปด a สาม e ศูนย์ b แปด b ห้า e ศูนย์ b แปด a เจ็ด e ศูนย์ b แปด b สี่ e ศูนย์ b แปด a เจ็ด e ศูนย์ b แปด เก้าสิบเจ็ด e ศูนย์ b แปด เก้าสิบสี่ e ศูนย์ b แปด A A e ศูนย์ b แปด แปด e ศูนย์ b แปด เก้า A ติดตามข่าวสารทางแฟนเพจได้ที่นี่ https colon slash slash www facebook com slash motocross motobikemagazine thailand slash เอาล่ะเพื่อนๆ คุณคิดว่าคัน เอส วี เจ็ด จี เอ็กซ์ จะพลิกโฉมวงการมอเตอร์ไซค์ได้หรือไม่ หรือว่าการเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ เพียงพอที่จะดึงดูดใจผู้ใช้สายสปอร์ตทัวริงในยุคนี้ และสำหรับราคาที่คาดการณ์คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ามันคุ้มค่า แชร์ความคิดเห็นและการอภิปรายของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยขอให้สนุกกับการขับขี่นะครับ